และตอนนี้ครับผมรอบชิงของทัวร์นาเมนต์สุดจริงจังเงินรางวัล100โทเค็นก็มาถึงแล้วครับแม่ เอาเลยเอาเลย กดเถอะ ก็แข่งกัน2ใน3นะครับต้องมาดูกันว่าอันนี้ก็จะเป็นรอบชิงรอบแรกนะผมระหว่างทีมฝั่งสีฟ้าอบตเมตาใหม่ๆกับทีมฝั่งสีแดงมาเพื่อของแชมป์ก็ต้องมาดูว่า ครับอะไรวะ <laughs> ศึกครั้งนี้ใครจะนำใครจะ ตามและคนที่ตามจะมีโอกาสได้แชมป์หรือเปล่าต้องมาดูกันในรอบนี้นี่โอเค ตอนนี้ครับผมก็ถึงเวลาแล้วครับแม่ตัดภาพไปที่แม่ของเราแต่ว่าแม่ของเรายังไม่เดินครับผม นั้นตัดภาพไปที่เวเลสแล้วกันตอนนี้เวเลสจะไปไหนครับตอนนี้ครับกำลังคิดอยู่ครับว่าจะไปไหนเหมือนจะไปเลน ยังไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ครับแต่เอลสูเหมือนเราจะไปกลางครับเอลสูไปกลางครับส่วนติดสีน้ำเงินของเราครับแม่เอลสูเมดว่ะ ต้องเอาเรื่องจริงๆครับตอนนี้ครับไอทีมอื่นของเราครับเหมือนจะรู้ว่าศัตรูไป ตีแดงนะผมก็เลยจะไปดึงแดงครับตอนนี้ครับแหมโอเคครับนี่ก็คือรอบแรกนะครับผมแหมชิงแชมป์รอบแรกเมื่อกี้หลุดไปนิดหน่อยครับเนื่องจากเราปรับ delay มันก็เลยค่อนข้างหลุดนะครับแหมก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ครับแก๊กของเราไม่สนครับจะไปเวทป่าต่อครับผมจังหวะนี้ครับยังไงต่อแก๊กเราดึงได้หรือไม่ครับจังหวะนี้ดึงไปครับแม่ดึงฉลามไม่ฟาร์มครับผมจังหวะนี้คนมันเอาเรื่องจริงๆครับแต่ตอนนี้ก็มีคนจะเอาครับแล้วก็โดนเข้าไปลึกแล้วสตาร์ทโดนเหมือนกันครับแม่แล้วสตาร์ทไปเหมือนกันจังหวะนี้จะบายหรือไม่แล้วไงต่อครับแม่ฉลามฟันไปเลยครับเร็วขึ้นอีกเร็วแล้วจังหวะนี้ครับแม่พักผิดครับตอนนี้เฮ้ย ต้องหัวอันติสวยได้สวยครับแล้วดึงสวยมากครับจังหวะนี้ต้อง flicker เราไปก่อนครับสำหรับแม่ของเราครับแม่เราผลักไปก่อนแล้วตอนนี้โดนห่อแล้วเรียบร้อยครับโดนคมมีดของซีลปาดเข้าไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับจังหวะนี้มันเอาเรื่องจริงๆครับตอนนี้เหลือแค่เคดี้เป็นคนเดียวเท่านั้นครับผมสำหรับเจ้าหมีของเราครับยังไงต่อแหมก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนนะครับทีมฝั่งสีแดงก็ดูเดือดจริงแต่ตอนนี้มีประเด็นครับผมจังหวะเรื่องว่าไข่เจียวมูซัมเราดึงแต่ว่าหลบไปได้ครับผมโดนป้อมยิงนิดหน่อยครับแต่ตอนนี้ครับเหมือนฉลามจะเข้ามาแล้วว่าจะเอาหรือเปล่าไม่เอานะผมอย่าเอาป้อมไว้ก่อนเอาฟาร์มก่อนครับแหมยังไงต่อแหมแต่ตอนนี้อบตเราเหมือนจะบอกข่าวนะครับจะเอาหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังไม่เอานะครับ โอเคตัดไปเฮ้ยตามภาพไปที่เด่นบนครับเจ้าหมีของเราแต่ตอนนี้เจอประเด็นครับแม่โลมมิ่งปะทะโลมมิ่งครับจะเอาหรือเปล่าแล้วยิงไปก่อนครับสำหรับไฮเต้ของเราครับแล้วโดนสวยมากครับจังหวะนี้ครับแม่แล้วดูดสวยหรือเปล่าเดี๋ยวไม่มีครับแม่ตอนนี้เจ็บอยู่เหมือนกันยังไงต่อครับแม่เมื่อกี้พลาดไปนิดหน่อยครับแต่ตอนนี้โดนลมโดนยิงลมยิงเจ็บมากลมยิงเจ็บมากแต่ตอนนี้ครับโดนลุมหรือเปล่าแล้วยกไปแต่ว่าไม่โดนครับจังหวะนี้เจ้าหมีของเราจะทำยังไงต่อก็ยังคงหลบต่อไปนะครับตอนนี้ครับยังไงอะแล้วดึงไปแต่ยังไม่โดนครับแม่จังหวะนี้แม่ดึงโดน 100% ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกินหน้าเกินตาผมและตอนนี้มีประเด็นครับเลนล่างมีประเด็นแล้วเก็บไปได้หนึ่งครับแม่ฉลามเราโดนเก็บไปครับแม่เมื่อกี้ตามภาพไม่ทันขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ มันเดือดว่ะมันเดือดแล้วตอนนี้ครับไข่เจียวหมูสับของเราอยู่คนเดียวครับแต่ตอนนี้มีคนเอามังกรไปก่อนนะครับสำหรับซีลของเราและได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ตอนนี้มีประเด็นครับแม่เอลสูเราเจ็บมากแล้วนิดเดียวเท่านั้นและ เด็กสีน้ำเงิน flicker หลบไปได้แต่ตอนนี้ครับซิลกระโดดมาจะ ulti หรือไม่ครับแต่ตอนนี้ ulti เลยครับผมและเดี๋ยว ulti กระโดดหลบไปได้ครับผมมัน skill play ดีแล้วดึงสวยมากแต่ว่าจะดูดหรือไม่ไม่ดูดครับผมแหมเตียมอุ่นเราอย่าเพิ่งดูดครับแม่ดูดเก่งไปหน่อยแต่โดน stun สวยมากครับแม่แล้วที่จะใจนานมากครับผมนี่จะโดน stun ไปแต่ดูดครับดูดเพื่อช่วยเพื่อนครับผมจังหวะนี้แล้วไงต่อและรอดคู่หรือไม่และรอดคู่แต่ว่าไปโอ้โหหิวเกินไปแล้วดึงแบบนี้ครับแม่จะไหวหรือเปล่าแม่ว่าจะแล้วก็โดดมา ฮาเตะของเรากระโดดมาทำให้ตายไปก่อนนะครับแหม เมื่อกี้แทนที่จะหนีไปแต่ว่ายอมกระโดดมาเฮ้ยแต่ยังได้ฮอกระโดดมายิงแบบนี้เรายิง3ยิง4ครับแม่เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงอะจังหวะนี้แต่ว่าโดนโอ้ stun สวยมากครับแม่เรา stun ได้เก่งจริงๆครับสำหรับอตของเราและตอนนี้ครับเจ็บคู่เจ็บ3และตายไป1ครับแม่แต่ตอนนี้ซิลเรากระโดดเข้ามาแล้วครับจะไหวหรือเปล่าแล้วซิลเก็บไปได้1ด้วยเช่นกันครับแต่ตอนนี้ซิลจะเอาหรือไม่ครับแม่ซิลไม่รู้นะครับผมว่าเขาอยู่ในพุ่มแหมถือว่าเป็นการเล่นที่ดีครับไม่รู้ครับไม่ได้สิทธิ์น้อยครับแต่ตอนนี้ก็กระโดดมาถึงแล้วจะเรียบร้อยครับเก็บ carry กันไปก่อนครับอยู่คนเดียวก็เหงาแบบนี้ครับโดนเก็บไป1ครับโอ้โหเริ่มเกมมาก็มันนะครับผมจังไหนครับ3-11นะครับผมทีมฝั่งสี ฟ้าก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับการเงินอยู่ที่ 8,000 ต่อ 11,000 ครับแต่ก็ยังไหวอยู่ครับยังห่างกันไม่มากเท่าไหร่แต่ตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับยังไงต่อแล้วไกลยิงมูซามาเรากระโดดเข้ามาครับเจ็บมากครับผมจะใช้ ulti หรือไม่ครับแต่ตอนนี้ ulti หมดไปก่อนครับยังใช้ไม่ได้นะครับผมแหมเราอันนี้ ปิดไปเลยละกันจังหวะนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับตอนนี้อยู่คนเดียวครับผมแล้ว tower ของเรายิงครับแต่ กระโดดหลบมาก่อนครับเรายิงไปก่อนแล้วเจ็บมากเหมือนกันแล้วตอนนี้ ulti มาครับผมทำให้ตัวเองเด้งเลือดได้ครับผมแล้วตอนนี้ครับกระโดดมาจะเอาครับและนิดเดียวเท่านั้นครับให้ ulti กำลังจะตายครับผมแต่ว่า ไม่กล้าเข้าแล้วก็เดินมาแบบนี้ครับแม่เนี่ยเรายิงไปแล้ว ulti ไปแต่ไม่โดนครับสำหรับลาบิวของเราครับแต่ดูสวยครับแม่กระโดดเข้ามาดูแบบนี้แล้วกระโดดมาแล้ว ulti ไปไม่โดนด้วยเช่นกันครับหลบไปได้ครับสำหรับเจ้ามีของเราแต่ตอนนี้มีประเด็นกันที่เลนกลางครับผมจะเอาครับจะเอาอบตครับผมจังหวะนี้แล้วกระโดดมาสู้กับซวกไส้ไปได้หนึ่งครับจังหวะนี้เจ้าแม่ของเราครับแม่ใช้โซ่ของเรากับซวกไส้ไปก่อนแต่ตอนนี้ป้อมกำลังจะแตกครับที่ป้อมบนครับแต่ตอนนี้ยังไงต่อและยิงไปและเรียบร้อยครับป้อมนี้แตกไปหนึ่งครับแต่ป้อมกลางก็จะแตกด้วยเช่นกันหรือไม่ครับแต่ตอนนี้ฉลามมาเคลียร์ทันแต่ว่าฉลามเลือดโลเกินไปครับจะเคลียร์ได้หรือไม่ครับไม่เคลียร์ครับแต่ว่าคลิปก็หมดครับแต่ตอนนี้เข้ามาเวทป่าครับผมได้เปรียบก็เวทป่ากันไปก่อนครับยังไงต่อและตีกันไปครับและได้ครับพันดิดลงหัวกันไปก่อนครับแหมเฮ้ยยิงสวนนะเจ็บมากว่ะฉลามเจ็บมากฉลามโดนยิงกล้องโดนยิงเจ็บอยู่เหมือนกันจังหวะนี้โอ้โห เอาเรื่องจริงๆครับแต่ตอนนี้ครับแม่ของเราอยู่คนเดียวครับผมพยายามเคลียร์คลิปมาอยู่นะจังหวะนี้แล้วป้อมแตกแล้วดึงได้ด้วยครับผมจังหวะนี้ครับแต่จะหลบมาได้หรือไม่แล้วดูดไปแต่ว่าโดน stun ไปก่อนครับโดน skill 2ของแม่ไปทำให้เกิดการ stun กันเกิดขึ้นนะและยิงไม่ยิงครับผมยังไม่ยิงครับแม่ ได้สึกน้ำเงินนะครับผม เอลสูเมดนะครับแม่เอลสูเลนกลางนะครับผมก็เห็นอยู่ประจำนะแต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ทุยก็เคยเห็นอยู่แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับอยู่เห็นประจำคืออะไรวะ เนี่ยอย่างวันนี้ว่า ธรรมชาติครับก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนนะครับแม่ฝั่งสีฟ้าก็พยายามแต่ตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับแม่อยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ไหวครับใครเจียงหมูสับของเราล่วงไปคุยกับลากมะม่วงไปก่อนนะครับจังหวะนี้มาอย่างไงต่อตอนนี้ครับเอา มังกรไปก่อนครับเพื่อความได้เปรียบครับก็เอาเจ็บทีมนะครับผมแต่ตอนนี้มีคนรู้หรือไม่ไม่มีรู้ครับดึงไปไม่ให้ออกมาแล้วเรียบร้อยครับฝั่งสีแดงได้มังกรแต่ว่าฝั่งสีฟ้าก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนครับดึงไปแต่ไม่โดนครับโดนคลิปนะครับผมเมื่อกี้แหมน่าสุดเสียใจเหลือเกิน แต่ตอนนี้ครับแม่ยังไงต่อแล้วยิงไปแต่ไม่โดนครับโอ้ยโดน stun โดน stun นานมากยังไม่โดน stun นานมากครับแม่แต่ว่าเพื่อนตีให้อยู่ครับแม่ ไอเต็งของเราครับแต่ตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าแล้วเลงอยู่ครับเปิด map ไปก่อนครับตอนนี้ก็มีประเด็นมากครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้าก็พยายามปลูกแต่ว่าซิลเจ็บมากครับผมอย่างนี้จะว่าค้ำมาอยู่ครับแม่ตรงนี้เขาค้ำมาอยู่ครับสำหรับเขาชื่อว่าอะไรวะแม่เอาเรื่องจริงๆครับ มีประเด็นครับแต่ฉลามเรากระโดดมาจะเอาครับแม่จะฟันแล้วครับกระโดดเข้ามาฟันหนึ่งทีแล้วเจ็บบ้างเหมือนกันครับแต่ว่าเจอฉลามก็เจ็บอยู่เหมือนกันและฉลามล่วงครับผมจะมาเนี่ยครับแม่ แล้วตอนนี้ครับคลิปเข้าครับผมทีมฝั่งสีฟ้าก็ทีมฝั่งสีแดงก็ตีคลิปกลางกันไปก่อนครับตอนนี้ครับแหมค่อนข้างได้เปรียบนิดหน่อยครับยังไงต่อแต่ก็ยังพอไหวครับยังถือว่าสู้ได้อยู่แต่ตอนนี้ไฮเตเนียนป้อมฟรีครับและเรียบร้อยได้ป้อมบนอีกป้อมล่างอีกอันนึงครับผมยังไงต่อครับยังไงต่อเฮ้ยดึงไปแต่ว่าไม่โดนครับโดนสตาร์ทไปเจ็บมากเหมือนกันครับแม่ของเราก็เอาเรื่องอยู่แต่มี ulti หรือไม่ครับยังไม่มีนะผมอีก9ไม่รู้ อีกเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ ตอนนี้ยังไม่มีครับผมยังฟังว่าและเลงอยู่ครับแม่เอลสุพยายามเลงอยู่ครับจังหวะนี้ว่าเอลสุเราพยายามแม่นครับแล้วเลงไปมาเลงไปแหมไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่รู้โดนหรือเปล่า จังหวะนี้ว่าก็เอากันไปก่อนนะครับถามว่าเรายิงไปแล้วสตาร์ทไปแต่ว่าไม่โดนครับผมไฮเตะเราหลบไปได้ครับผมแต่ตอนนี้ครับเจอฉลามไปหนึ่งครับจะเอาหรือเปล่าแต่นี้เฮ้ยจับขโมย buff อ่ะแต่ว่าไม่ไหวนะครับแม่ฉลามได้ buff ฟ้ากันไปก่อนครับแต่ยังไม่พร้อมบวกครับตามไปก่อนครับตอนนี้เงินน้อยครับผมยังไงต่อแม่ฝั่งสีฟ้าก็พยายามฟังครับแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ค่อนข้าง ได้เปรียบก็เอาเงินลึกครับผมแต่ตอนนี้มีประเด็นครับผมแล้วตอนนี้เกิดการเอามังกรเกินดักสนิงเกินขึ้นแต่ไม่เอาครับโดนสตาร์ทครับผมจำนี้โดนสับไปก่อนแล้วจากนี้ซิลจะเอาหรือไม่ครับจังหวะนี้ดึงไปโดนดึงสวนครับแต่ซิลจะเอาแต่ว่าโดน ulti ไปก่อนครับโดน ulti ทำให้ใบ้นิดหน่อยครับซิลกระโดดมาแล้วสับ ulti แล้วหลบไปด้วยครับผมแม่ใช้ ulti เพื่อหลบนะครับเมื่อกี้สับไปโอ้ยเล็งโอ้เกือบตายแต่อบตยังอยู่ครับโอ้เลื่อนโลแต่ก็ยังอยู่ว่ะจังหวะนี้ป่ะ จังหวะธรรมชาติจัดๆแล้วคุณกล้องของเราครับหลบมาก่อนแต่ตอนนี้หาเตียงของเราเรียกดักซุนเนียมาเพื่อที่จะตีแล้วครับผมจังหวะนี้พยายามจะจบแล้วครับผมจังหวะนี้ป่ะแม่ฝั่งสีฟ้าก็พยายามตั้งรังไปก่อนแต่ตอนนี้ซิวกระโดดเข้ามาหนึ่งทีครับแม่กระโดดเข้ามาลึกมากแล้วอย่างนี้ซิวยังไงต่อแล้วโดนดูดครับฟิกเกอร์ดูดไปแต่ไม่โดนใครครับแต่ตอนนี้ฉลามเราฟันฟรีฟันฟรีแล้วเรียบร้อยซิวแตกไปหนึ่งแต่ว่าซิวก็เก็บไปได้เยอะเหมือนกันจังหวะนี้ว่าแต่ทางเบื้องเราเจ็บบ้างแล้วโดนป้อมยิงจนตายจังหวะนี้ยังไงต่อแต่ตอนนี้เหลือดักซุนเนียร์เดียวเท่านั้นครับแต่ป้อมยังป้อมกำลังจะแตกแล้วเรียบร้อยครับป้อมแตกไปก่อนตอนนี้เหลือกันบ้างแค่หนึ่งคนเท่านั้น1-2จะไหวหรือไม่ เวเลสจะมาช่วยหรือไม่ครับจังหวะนี้เลเมสอยู่ที่เลนกลางครับผมจะมาจบเลยหรือเปล่าแต่ตอนนี้ครับเพื่อนก็กำลังจะเกิดหรือเปล่าจังหวะนี้ว่าก็ต้องมาดูกันต่อไปครับแต่จังหวะธรรมชาตินี้ไงต่อแล้วตอนนี้5 4 3 2เกิดครับมีคนเกิดหนึ่งครับมีคนเกิดหนึ่งมีคนเกิดหนึ่งแต่จังหวะนี้ตายไปหนึ่งครับแม่ยังไงต่อเกิดแต่ว่ายังไม่มาครับจังหวะนี้ ulti ไปสวยมากจริงแล้วอย่างนี้กระโดดมาถึงแล้วพยายามจะหลบครับ ulti หลบไปแล้วโดนยิงแล้วโดน flicker ไปแต่ว่ายังรอดอยู่ครับจังหวะนี้ใครเจียงมูซางพยายามจะเอาไม่ยังไม่ยอมไม่ถอยครับแม่กระโดดไปทีแล้วจังนี้ระยะวงหนึ่งทีแล้วจังนี้ยังไงต่อครับแม่ยังรอดอยู่ด้วย ulti โอไปก่อนแล้วเรียบร้อยเก็บ kill ไปได้ครับผมหิวไปหน่อยครับสำหรับไข่เจียวหมูสับครับแต่ตอนนี้ตีป้อมมาอยู่นะตีป้อมกลางไปก่อนล่างไปก่อนครับสำหรับเบเลสของเราครับแม่ FP ของเรามันเอาเรื่องจริงๆครับแต่ตอนนี้คลิปกันหมดครับแม่คลิปเข้าแล้วแล้วถึงเรียบร้อยตีไปเรียบเฮ้ยป้อมแตกกันไปก่อนครับ เก็บเอสไปด้วยซิลนะผม โอ้โห เอาเรื่องจริงๆครับมันดูเดือดเหลือเกินครับเมื่อกี้ ปูแลบเหรอ <laughs> และเกมแรกนะครับผมผู้ชนะก็คือ ทีมมาเพื่อครองแชมป์นะครับผมนำไป1-0ครับถ้าเกิดว่าเกมนี้มาเพื่อครองแชมป์ชนะไปก็กลายเป็นแชมป์ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทีมอบตเมตาใหม่ชนะไปอีก1ก็จะเป็น 1-1 ครับต้องมาวัดในเกมต่อไปนะครับแม่